คนสนิทแพรวพราวและบิ๊กโพสต์แบบนี้ชาวเน็ตลั่นเห็นด้วยที่สุด จากประเด็นร้อนแรงของแพรวพราวแสงทองและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์หลังฝ่ายชายออกมาโพสต์ว่าโดนนอกใจ และเผยสถานะครอบครัวมีแค่ความเป็นพ่อแม่ ในขณะที่ฝ่ายหญิงออกมาเคลื่อนไหวฟาดกลับนี่เหรอลูกผู้ชาย พร้อมลั่นขอบคุณที่ยังมีบางคนมองเห็นเหตุผลและเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ ฉันไม่ใช่คนดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กูก็ไม่ได้ชั่วพอที่จะทำร้ายครอบครัวและเหยียบย่ำคนในครอบครัว หรือพูดให้ตัวเองสูงขึ้นและเหยียบคนอื่นให้ต่ำลงล่าสุดค่ะผู้จัดการของสาวแพรวพราวได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน คนสองคนอยู่ด้วยกันเขาจะรู้ดีที่สุด ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเขาเอง ให้เขาสองคนตัดสินใจเอาเอง ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก ทุกอย่างมันมีเหตุและผล คนอื่นก็แค่คนนอก ฉันเป็นคนกลาง ไม่ขอพูดอะไร พูดไปก็มีแต่เสียกับเสีย ไม่ขอตอบใคร ไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ต่างบอกว่าที่สุดแล้วขอให้กลับมาปรับความเข้าใจกันเพื่อครอบครัว และล่าสุดค่ะทีมข่าวได้ติดต่อไปยังคนใกล้ชิดของแพรวพราวเพื่อสอบถามไปถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น และให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ของทั้งคู่นั้นบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวยังอยู่ด้วยกันไม่ได้แยกกันอยู่ตามที่เป็นข่าว ส่วนรายละเอียดต่างๆอยากให้รอทั้งคู่ออกมาเป็นคนชี้แจงเอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ